넌 내 곁에 있는 지금 이 순간에 shoot.
วันนี้มีคนเรียกเยอะ
วันนี้มีคน react เยอะทุกคน วันนี้เราจะมาดู MAESTRO เป็นแบบ choreography version
Yes.
ว้าว
ไป
อุ้ยดีอ่ะ ชอบไม้ทอง
แต่ฉันชอบชุดนี้อะ
อุ้ย
ว้าว
อุ้ยค่ะอุ้ยหล่อมาก
ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย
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 อาย มึง
เก่งมากอ่ะพี่ดาราทำได้ดีมาก
เรามีมาก
แต่ว่าชอบอ่ะ
อุ้ยทำไมชุดนี้ไม่
ดี
ดีวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยใส่หัว
อุ้ยแต่ชอบอ่ะ ชอบท่านี้มากอ่ะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ โห
หวือหว่ามากคุณนะ
ว้าย
ชอบอุ้ยน้องทางคือถูกต้องอ่ะ
ชอบผู้ชายทำท่าเนี้ย Yes มึง
ดีแล้ว อุ้ยเฮียเพิร์ฟดีมากอ่ะ
ว้าว
เฮีย
เนี่ยถูกต้องอ่ะเข้าใจปะ
หล่อ อุ้ยอันนี้คือดีมากอ่ะ
เนี่ยถูก
เนี่ย ถูกมาก เพราะมันต้องเป็นภาพวงใหญ่เว้ย
เนี่ยถูก
ว้าย
มึง
อุ้ยถูกต้องถูกต้อง
ว้าย ไอ้นี่ มึง
อุ้ย
อุ้ย ทำแล้ว ว้าย
เฮีย
เนี่ยสีดีอ่ะ
อุ้ยอันนี้ดี มาก
อันนี้ดีมากอ่ะ ทำไมไม่ใน MV วะ
เฮียทำไมไม่ตัด MV วะ
เออ
เฮ้ยอันนี้ lighting ดีมากใช่คิดถูก
ทำไมไม่ใน MV อ่ะ ที่แบบบน stage ลงละครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Lighting ดีมาก
ว้าย อ๋อนี่ถ่ายอันเดียวเหรอ
เออน่าจะถ่ายเดียวแหละ
แต่ว่าบนเวทีดีอ่ะเออแต่
อันนี้เลย
ไม่กี่ไม่
บนเวที
lighting คือดีเลยอ่ะ
แล้ว transition ดีมากอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ ว้ายเตะโดนเตะว้าย
ไว้
เมื่อกี้เราได้ก็ทำอย่างเงี้ย
ไม่ทันไม่ทัน
อันใหม่อันใหม่
ไม่ใหม่ได้ไหม
ว้าย
อุ้ยดีอ่ะ
เอาจริงปะเอาอันเนี้ยมาเป็น
อุ้ยขนลุก
MV ยังได้เลยอะ
โอ้จริง
อุ้ย
เออเป็นยังมียังได้เลยเนี่ย
อุ้ย
บนเวทีอ่ะไอตรงบนเวทีดีมาก
เออ
ขออีกรอบ
ตรงเวทีกับตรงสุดท้ายที่แบบ
กดรีได้เลย
เออ
เออเวอร์อะอยากโดนเตะอะ
ชอบอ่ะชอบมากอ่ะ
อันเนี้ยเราแบบที่โฮชิแบบเขาว่าแบบตรงเนี้ย
จริง ตรงเนี้ย
คือแบบ
นี่ว่ามุมตอนน้
แต่อันนี้เห็น detail
องชานก็ดีมุมกล้อง
จริง
อ๋อ ของใน MV อ่ะน้องชายมันเล็กเว้ยมุมภาพเล็ก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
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 อันเนี้ย
คือผมใน MV อ่ะมันแบบ
น้อยมากไม่เขาถ่ายมาจากมุมบนด้วย
อันเนี้ยแล้วมุมเนี้ยคือว้าวอ่ะ
ใช่แล้วมันมองไม่เห็น
จริง อันเนี้ยคนใน MV เลยด้วย
คือว่ะ
จริงอันนี้ดีมาก
ซ้ำอ่ะ แล้วน้องว่าอันเนี้ยดีมากดีมาก
มาก
เฮียคนหล่อ
อุ้ยอันเนี้ย
ว้ายเนี่ยพูดได้ปะ
อันนี้ดีมาก
เนี่ยเนี่ยดีมากเนี่ย
ดีมาก
ไงนะ
แต่แบบเนี่ยคืออยากให้เขาเอาอันเนี้ยมาขายภาพอะเข้าใจปะภาพ
ใช่
curve เซ็ตมันสวยอะ
เออ
แบบท่าเต้นอ่ะ
อันเนี้ยดูยิ่งใหญ่
จริงอันเนี้ยดูใหญ่
ใช่
ว้าย
โอ้โห
มันทำสีหน้าแบบดีอันนี้มุมภาพก็ดีดูดิดูดิ
อันนี้เอาจริงอันนี้ นี่นะว่าน้องนอนอันเนี้ยดี ดีเนี่ย
เนี่ย เนี่ยถูกต้อง
มึง เนี่ย โอ้โห
บ้าปะท่อนไอ้นี่ก็ดีท่อนน้องชาญอะเนี่ย
เนี่ยท่อนเนี้ยดีมาก
ท่อนเนี้ยก็ดี
จริงนี่ก็ชอบอันนี้
ดีมาก
เนี่ยดูดิมุมภาพดีมากอ่ะ
ไม่เพราะว่าเขาขายให้เป็นหุ่นยนต์เต้นข้างๆ เนี่ยมึงดูดิแล้ว
ใช่ใช่ ดี
เนี่ย
เนี่ยดูดิ
แล้วเขาตัดฉึบ
เนี่ย
บ้าง เออ
เออมันขายคนละอย่างเลย
แต่ก็ชอบแหละที่ได้ดูวันอูชกต่อย
ใช่ชอบดิโอ้เนี่ย
เออชกต่อยชกต่อย
ควรจบอันนี้ปะ
มันจบแล้วอะ มันจบแล้วเฮียเรื่องจริงปะเนี่ย
หล่อว่ะ
เชี่ย
กูเกาหัวเลยอะไปไม่ถูกเลย
มึง มีพวงมาลัยปะกูอยากไหว้อะ
<laughs> พวงอะไรเลยเหรอ หล่อว่ะ
โคตรหล่ออ่ะ
จริง
เฮ้ยวันอูหล่อมากสิ่งนี้ที่อยู่ใน
เราจบเลยได้ปะเราเปิดอันนี้ทิ้งไว้
MV อะ
ไปเปิดอันนี้ทิ้งไว้
หล่อว่ะ
ไม่หล่อมากอ่ะ นี่
จะโดนต่อย
เนี่ย
ดีกว่านี่ดีกว่า
ภาพเนี้ย
จริง
ภาพนี้คือสวยมากอะดูดิโคตรถูก
เนี่ย โคตรถูก อันนี้ใน MV โอเคแหละที่มันมีแบบมุมเนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็ดี
เนี่ยควรจะแบบ
เก็บทั้งฝั่งโค้งหันแล้วก็ตรงกลาง
เหมือน stage ที่ใส่ชุดขาวอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ที่ว่า MV มัน element เยอะมาก
ขนลุกไม่หายเลยอ่ะ
เนี่ยเราใน MV อ่ะมันแบบมันเหมือนฉายน้องบูฉายครบแล้วก็หมุนมาฉายจองฮันฉันว่านั้น
ใช่ใช่
ดี
เออแต่จองฮันใน MV ก็หล่อจริง
เออใช่ก็ต้องมองหน้าแหละ
หล่อจริงหล่อจริงมันต้องเป็นช็อตมองหน้าแหละจริงๆแล้ว
ก็หล่อคิดแล้วก็หล่อ มายังจะมายัง
โอ้โห
แต่ท่อน transition 8ท่อน8อะดีมาก
ใช่แสงอะดีแสงดี
ดีมากมากเนียนมากอ่ะ
มาแล้ว
เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยสวยมากควรจะใส่อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย
โคตรว้าว
คือแบบน้องโน้ตตัดแล้วแบบลงมา
แต่อันนี้มันดีจริง ดูดิ
ก็เลยปล่อยมาให้ดูไง
อ๋อแล้วคือบีก็คือนั่งอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออนั่ง
เฮียโคตรดีเลย
แต่ฉันชอบ ชอบที่เขาแสง
อืม
ดีอ่ะ ดีมาก
ใครทำวะอันเนี้ย
เนี่ยคือแบบที่ถูกต้องอ่ะ
สวยอ่ะ ใช่
สวยอ่ะ
มันดูแบบเป็นเวทีอ่ะ
อยู่ในไฟอ่ะจริง
มายังจะโดน
เฮ้ยโดนเตรียมเตะเหรอ
โดนต่อยโดนเตะ
จังหวะไหนอะ
ท่าเตะอะ
ถ้าเตะหมุน
เออ
ใกล้แล้วมาแล้ว
สาม เออก็ได้กับเขาเนาะ
อุ้ยแต่อันนี้พี่เจดีมาก
แล้วมันมีที่เขาแบบผับอย่างเงี้ย
ท่อนต่อไป
เออ
มีเท่านี้วู้
เออ ว้าย
ตายตายแล้วคุณนะ
วู้
หล่อ
รอ
แต่คือช็อตเนี้ยมันตั้งแต่
มันตั้งแต่ในใช่
teaser แล้วอะ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าอันเนี้ย
อันเนี้ยดี
งงโอ้
วูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ย
ดูองศาดิอันนี้ขนลุกขนลุกขนลุก
ใช่เพราะว่ามันอยู่ในโรงละครด้วยมันให้ความรู้สึก
ใช่
อืม
มากกว่าแล้วนี้เห็นภาพมุมสูงแบบเซฟแม่งดูดิเหมือนคนเดียวกันโทน
ใช่ แล้วแบบ
อืม
นิ่งอะ เราแดนเซอร์ข้างหลังไม่หลุดเลยอะ
สวยมาก ที่มันทำ lighting สวยมากเลย
ใช่
สวย
เป็นคนที่
อันนี้ถือว่า
มาก
lighting สวยมาก
ดีเลย
สวยอะ
สวยอ่ะอันเนี้ยดี
อืม จริง
ภาพดีอันนี้ตอนจบมันจบยังไงนะจบที่หน้าหรือจบตรงนี้เลย
ไม่จบอย่างนี้
เนี่ยจบเนี้ย
จบไปแล้วค่ะทุกคนก็คือบอกก่อนว่า1 ใน 5 คนนี้ไม่มีใครเป็นแดนเซอร์ก็เลยอาจจะไม่ได้รู้ในมุมลึกมากอะไรอย่างนี้ละกันเนาะแต่
งงเนาะ
ดูความหล่อ
ว่าก็ดูความเป๊ะความหล่อความ curve ของเซฟละกัน
เป็นสิ่งเกาหลี คือถ้าเป็นแดนเซอร์ก็อาจจะแบบหน้าห้านเลย
แต่ว่าทุกคนตรงนี้เป็นกระ
เนาะ
พอทอมาทอมาตอบแล้วต้อง
คือ อย่านะคะ
อย่านะคะอย่านะคะ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะคะ Thank you. เรียบร้อย